โดราเอม่อน ตอนพบคุณปู่ในฝัน
เฮ้
ฮะหัวหน้าครับมาแล้วฮะ
ฮะ วันนี้เอามาด้วยใช่หรือเปล่าอะ
คือว่ายังไงพ่อฉันก็ไม่ยอมซื้อให้อ่ะ
ฮะ
หืม
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอ่ะฮึบ
ไม่
อย่าดูถูกกันนะ
เออเออ นั่นนะเด้ ฉันขอโทษ เอาไงดีครับหัวหน้าครับ
นี่เล่นเลย ฮะ
โอ้ย ร้องไห้ด้วยละ
มีเรื่องกับใครมาหรือเปล่าเนาะ
แกเป็นลูกผู้ชายหรือเปล่า
จะอ่ะ
ฮะ
ทำไมไม่ต่อยมันคืนไปบ้างล่ะ
ก็อีกฝ่ายหนึ่งเขามีดาบไม้แถมมีตั้งสามคนนี่ครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอา เอาดาบไม้ของแกไปสู้กับพวกนั้นอีกรอบหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ชนะไม่ต้องกลับมา
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยคุณปู่ใจร้ายอ่ะไปช่วยกันเถอะแล้ว
คุณปู่ใจร้าย ไปช่วยกันเถอะ เออเออเออ
หืมมีอะไรแล้วโนบิสุเกะมีการ์ตูนมาอวดแล้วหรือไงอ่ะ
เปล่าไม่ใช่อะ
หรือว่าอยากจะโดนต่อยอีกรอบนึง
คราวนี้จะเอาให้หนักกว่าเดิมอีกอะ
นั่นแน่พกดาบไม้มาด้วยเหรอ น่าหนุกอยากลองของงั้นสินะ ฮึ ฮะ
ทาดาชิเขาเรียนเคนโดมาด้วยนะ เออ
อืม
อย่างนายอ่ะก็โดนฟาดแค่ทีเดียวก็จอดแล้ว
ถ้าไม่ชนะไม่ต้องกลับมา
คำมาแน่ไม่คำมาแล้วไง
โดราเอม่อนพ่อจะโดนเล่นงานแล้วเอาแรงมาช่วยหน่อยสิ
เออเออเออ
เฮ้ย
เออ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 
นี่ อืม เอาละเตรียมใจได้แล้วโนบิสุเกะ ยา
ไม่ชนะก็ไม่ต้องกลับมา
ยา
เอาไปเลยดาบเดนโคมารุ
นี่
เฮ้ย
อืม อืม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  นี่
นี่นะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเงี้ยอ๋ออ๋อยกโอ้ยอืม
ฮะ
ขอโทษนะเป็นไงบ้างอ่ะฉัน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 ไม่ได้ทำอะไรเลยนะดาบที่มันขยับไปเองอ่ะ โอ๊ย
ฮะเฮ้า ฮะ ยังไงก็ดีแล้วล่ะเนอะที่พ่อปลอดภัยอ่ะ
อืม นั่นสิ
เฮ้ยนั่นพวกนายเป็นใครกันน่ะ
พวกของโนบิสุเกะงั้นเหรอ
เฮ้ย
เอา
จะเอาเหรอใช่ไหมอย่าโดนนะ
เดี๋ยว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 
พวกเรา
คือเอ้ย
หัวหน้าบางครั้งมันก็ต้องมีบ้างแหละ
ความฟลุกนี่น่ากลัวจังเลยเนาะ
น่ากลัวจริงๆ
ใช่
พวกแก
เอ๊ะ
เอ๊ะอะไรครับ
ไปตามหาโนบิสุเกะ
เอ๊ะ
ฮะ
อย่าไปคิดมากเลยครับหัวหน้ามันก็แค่ฟลุกเท่านั้นล่ะครับ
ต้องหาให้เจอแล้วเอาคืนนี่
ฮะ ฮะฮะ ทำไงดีอ่ะดันทิ้งดาบกับรองเท้าไว้ที่นั่นนะอยู่ในสภาพแบบนี้กลับบ้านไม่ได้แน่เลยแย่แล้วเราเอ้ย
พ่อช้าจังเลยเนาะ
อืมนั่นดิ
ฮะ
เอออ่ะเฮ้ย
ฮะ
เออ โอ้ เออเอออ่า
อ้าวโนบิสุเกะยังไม่กลับมาอีกเหรอคะ
เออก็คงอย่างนั้นนั่นแหละ
เฮ้ยชักจะเป็นห่วงแล้วสิไปไหนของเขากันนะเนี่ย
ไม่เป็นไรนะโนบิสุเกะเป็นลูกผู้ชายไม่ต้องห่วงมันหรอก
อ้าวแล้วนี่คุณจะออกไปไหนอย่างนั้นเหรอคะ
เออเมื่อกี้อ่ะคือจะไปเข้าห้องน้ำ
อ๋อ เออ
ไม่เป็นห่วงเลยสักนิดเดียว
คนอะไรก็ไม่รู้แบบเนี้ย
โนบิโร่มานี่หน่อยสิ
จะรีบร้อนออกไปไหนกันน่ะ
นั่นน่ะดินะนี่โนบิตะตามไปกันเถอะเร็ว
อืม
เอ๊ะเอ๊ะ โอ้ยโอ้ยเหนื่อยเฮ้ย เฮ้ย นี่รองเท้าของโนบิสุเกะนี่ ฮะ
เอ้ย
ฮะ
ฮะ
ไม่ทราบครับ
เฮ้ย อืมเฮ้ย
มารีบไปกันเถอะ
น่าจะยังขายอยู่นะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโนบิสุเกะ เออ เออ เออเออ
ช้อนปลากันช่วยกันช่วยกัน
เออ
อะไรนะเจอแล้วเหรอ
ครับ ตอนนี้ที่อิเปกำลังคอยเฝ้ามันไว้
เจ้าโนบิสุเกะคราวนี้ต้องตัดสินให้รู้เรื่อง
โนบิสุเกะ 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 โนบิสุเกะ
โนบิสุเกะ
โนบิสุเกะคุ ง
อ๋อ
อ่ะอ่ะ
อ่ะเอ้า
เออ พวกเธอเป็นเพื่อนของโนบิสุเกะอย่างนั้นเหรอ
เออก็ทำนองนั้นแหละครับ
ฮะใช่แล้วล่ะครับ
เออถ้างั้นพวกเธอคงจะรู้สินะว่าเขาอยู่ที่ไหนช่วยบอกฉันหน่อยได้ไหม
พวกผมก็ตามหาเขาอยู่เหมือนกันล่ะครับ
งั้นเหรอเพราะฉันดันไปพูดแบบนั้นแท้ๆเชียว
อ่านี่โนบิตะถ้าหากว่าเป็นนายจะไปที่ไหนเหรอ
นั่นน่ะสิถ้าไม่ใช่ริมแม่น้ำก็ต้องไปที่ ฮะภูเขาหลังโรงเรียนไง
ภูเขาหลังโรงเรียนเหรอภูเขาลูกนั้นน่ะเหรอเอ้าแต่มันไม่มีโรงเรียนสักหน่อยดิ
จะอ่า
อ้าว
เออเอ๋ย
ดีละ ไปได้
อ๋อ คุณปู่จริงๆแล้วก็เป็นห่วงพ่อมากเลยสินะเนี่ย
เฮ้ย นั่นน่ะสินะเป็นคุณปู่ที่ดีจริงๆเลย
โนบิสุเก
โน
โนบิ
ะ
บิสุเกะ
สุเกะคุ ง
เฮ้ยเอ้ยอ้าว
อะฮะ
ฮะ อืมอืม
อืมอ่า อืม
ที่แท้ก็มาอยู่ที่นี่เองเหรอฮะ
เออ
หืม
อ๋อ
ฮะ
เฮ้ย เออ เออเออเออหัวหน้า
อืม เมื่อกี้ฉันประมาทไปหน่อยอ่ะ อ่ะ มาดูกันใช้อีกรอบหนึ่ง
แต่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 ว่าตอนนั้นฉันไม่ได้เป็นคนทำนะดาบมันขยับไปเอง
หนวกหูไม่ต้องอ้างต้องอ้างนี่มาดูกันทีดี
เออ
โดราเอมอนเอาดาบเมื่อกี้ออกมา
เออเออรู้แล้วล่ะ
อืม
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนไม่ต้อง
เอออ้าว
หืมอ้าว
ไม่ต้องไปช่วยเขาหรอกปล่อยเขา
หืม
เออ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 
เอาดาบไม้ของนายไง
<laughs>
เออฉันยอมขอโทษเรื่องเมื่อกี้ก็ได้นะพอแค่นี้เหอะ
ไม่ได้
เฮ้ย
แกบังอาจทำฉันต้องอับอาย คิดว่าขอโทษแล้วจะจบเรื่องง่ายๆอย่างนั้นเหรอมามาดวลกัน นี่
เออเฮ้ย
นี่ โนบิสุเกะเผชิญหน้ากับเขาเซ่
รีบๆแพ้ไปซะดีกว่านะ
นี่
เออเออ
ดีมากมันต้องอย่างนี้สิ ฟังนะ ถ้าแกฟาดฉันไม่โดนแล้วก็เรื่องไม่จบแน่
เอาละยา
นี่โนบิสุเกะระวัง
ขอมือ
ยา
เอ้ย อ่าลำตัวนี่
โอ้ โอ้โอ้โอ้
ฮะ
ทีเดียวสองแต้มเลย
อ้าย
เอ้ย
อืม
ยา
เอ้ยแทง
เฮ้ยโอ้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 
หน้า นี่
โอ้เอ้ย
เออเออ
เฮ้ยเขายังไหวไม่จำเป็นต้องช่วย
เอา
เฮ้ย
สองแต้มอีกแล้ว
ฮะ ฮะแล้วเมื่อไหร่ถึงจะจบกันล่ะเนี่ย
อ่าคาวาเซ่โนบิสุเกะ
เฮ้ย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 
นี่
เฮ้ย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 
อ่ะ อืม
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 ยา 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 นี่ล่ะ
อุ้ย
อ๋อทำได้แล้วนะโนบิสุเกะ
พ่อทำแต้มได้แล้ว
ยอดเลยยอดเลย
ดังโป๊กเลย
โอ้ยเจ็บจังเลย
เป็นไงบ้างอะหัวหน้า
เอาหนึ่งแต้มจากฉันไปจนได้นะ
เออเมื่อกี้มันแค่ฟลุกอะ
เอาละมา เรามาคืนดีกันนะ เราดีกันนะ
เอ๊ะเอ๊ะ
แล้วมาดูกันใหม่นะ
เออเออ
ไปละเจ็บแล้วสบายใจ
อืมใช้ได้หมอนี่
ดีจังเลยเนาะ
แถมได้คืนดีกันด้วยเนาะ
เป็นซาดิสหรือเปล่าโดนตีหัวสบายใจ อ๋อ อืมอืมอืมโอ้
เอ๊ะรองเท้าของเรามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ยเออ
ว่าว่าไงนะหลานของฉันเหรอฮะ พอพอพวกเธอนั่งอามากินมาจากอนาคตอย่างนั้นเหรอ
โอ้ยอืม time machine นะครับ
เออมันจะ ชีนเจินอะไรฉันไม่ค่อยเข้าใจดูท่าทางจะไม่ได้โกหกด้วยนะเนี่ยแค่มองตาก็รู้แล้วแหละว่าใบก็หน้าคล้ายโนบิสุเกะอยู่เหมือนกันนะเราเออว่าแต่มาหาฉันนี่มีธุระอะไรเหรอฮะ
เออเออคืออย่างนี้ครับพ่อผมน่ะ จู่ๆก็บอกว่าจะฝึกให้ผมเข้มแข็งผมลำบากมากเลย เป็นเพราะคุณปู่นั่นแหละครับ
เออเป็นเพราะฉันเหรอเนี่ยฮะฉันไม่รู้เรื่องนะจำไม่ได้เลยว่าไปเข้าฝันพ่อเธอเมื่อไหร่
ก็ตอนนั้นน่ะ ห้ามพ่อไม่ให้ตามใจผมไว้เขาเลิกทีสิครับ
ก็ถึงจะพูดอย่างนั้นก็เถอะนะ ช่วยรอแป๊บหนึ่งได้ไหมเนี่ย
เออคุณปู่ก็ตามใจพ่อเราเหมือนกันแฮะ
อืม
กลับมาแล้วเหรอคะ
เออนี่การ์ตูนเธอเอาไปให้มันทีแล้วแกล้งบอกด้วยละว่าอย่าให้ฉันรู้เด็ดขาดนะ ต้องมีฟอร์มหน่อย
ดูดิ
อืม
เออโนบิสุเกะ
เอออืม
โนบิสุเกะตื่นได้แล้วโนบิสุเกะ
เออเออคุณพ่อ สวัสดีครับวันนี้มีอะไรครับ
อืม ที่จริงก็เป็นเรื่องของโนบิตะนั่นแหละ
ครับผมกำลังสั่งสอนเขา
เปล่าไม่ใช่อย่างนั้นหรอก
เอ๋
พอลองคิดคิดดูแล้วเนี่ยถ้าเอาแต่เข้มงวดอย่างเดียวมันก็ ไม่ดีอะนะ
เออหา
ใจดีกับลูกหน่อยก็แล้วกัน
บอกให้เพิ่มค่าขนมให้ผมด้วยสิครับ
ผมด้วยนะ
โนบิตะเอาที่ต้องรับให้ได้นะ อยาก
เอ้ยสำเร็จแล้ว
รับได้แล้ว
โอ้ยเจ๋งไปเลยโนบิตะ
ทำสำเร็จจนได้นะ
แชมป์ฟุตบอลโลก
ต้องเป็นญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
เย้
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
สู้สู้
สู้
ตายญี่ปุ่นสู้ตาย